สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับทาง Channel YouTube ก็หลังจากไลฟ์สดเสร็จก็เดี๋ยวผมก็จะไปตัดต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาชมกันทาง Channel YouTube นะครับสวัสดีวันพุธที่17นะครับเมื่อวานก็ มีเศรษฐีใหม่นะครับแล้วก็ <laughs> ยาจกหน้าเดิมนะครับหลายๆท่านนะครับก็ใครที่ถูกหวยเลยเบอร์ก็ขออวยพรให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปและใครที่ยังไม่พลาดหวังนะครับยังไม่ทันถูกกับเขาก็ อ่ะงวดหน้าความหวังยังมีนะครับ <laughs> ขอให้ถูกในอีกสักวันหนึ่งนะโอเคก็ตลกตลกกันไปนะครับไม่อยากให้ซีเรียสเรื่อง อันนี้เท่าไหร่นะก็เหมือนสนุกสนุกขำๆครับแต่ว่าอย่าจริงจังมากอ่ะเพราะว่าหน้าที่การงานสำคัญที่สุดนะครับทำงานก็ได้เงินมันก็ดีกว่าการที่แบบรอความหวังลมๆแล้งๆบางทีมันดูท้อแท้ไปนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีนะครับมาเพราะพูดถึงเรื่องการทำงานเนี่ย ที่ผมเกริ่นไปสักครู่เนี่ยนะครับก็คือจะมาเข้าเรื่องของเลขกลุ่มวันนี้นะครับ เลขกลุ่มวันนี้เราพูดถึงเลข152251นะครับซึ่งเกี่ยวกับผมตั้งชื่อว่าเป็นผู้ยึดมั่นในหลักการนะครับ ส่วนตัวแล้วลึกๆเนี่ยเลขกลุ่มนี้เขาเด่นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าการวิธีการทำงานนะครับรูปแบบการทำงาน ผมมองว่ากลุ่มนี้ทำงานได้ค่อนข้างจะ มีรูปแบบชัดเจนแล้วก็ขยันแล้วก็มีแนวทางที่มันสามารถจะทำไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายนะครับพอเขารู้ว่าจะต้องลงมือทำอะไรก่อนลงมือทำอะไรหลังแล้วทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จได้ นะครับก็ เลขกลุ่มนี้ก็มาจาก15นะครับ15เนี่ยมันผมตั้งชื่อว่าเป็นเลขที่เด่นเกี่ยวกับความคิดสติปัญญาเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดว่าทำอะไรมันต้องมีหลักมีเกณฑ์มีความชัดเจนแล้วก็มีหลักการมันที่ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับข้อเด่นของคนมีเลขนี้ในด้านของการทำงานก็คือเขารู้จักวางแผนแล้วเขารู้จักว่า ถ้าจะหยิบจับอะไรเนี่ยมันต้องให้ได้ลงล็อกเป็นล็อตเป็นขั้นเป็นตอนนะครับส่วน25เนี่ยเขาเป็นพื้นฐานของเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นทำอะไรทำจริงจังนะครับทำแล้วทำแบบ ค่อนข้างจะละเอียดค่อนข้างจะละเอียดแต่ไม่ใช่แบบว่า ซอยถี่นะแต่รู้ว่าต้องเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ตรงนี้มาใส่ตรงนี้แล้วก็มองภาพรวม มันมีเลข2อยู่ด้วยทำให้เลขกลุ่มนี้มักจะรู้ว่า จะวางอะไรแบบไหนให้คนเข้าใจได้ง่ายเพราะนั้นผมถึงบอกว่าคนเลขกลุ่มเนี่ย เหมาะกับการ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ยดูเด่นมากนะครับดูเด่นค่อนข้างจะเด่นมาก ทั้งขยันด้วยทั้งมีแนวทางชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็รู้ว่าจะต้องหยิบจับอะไรด้วยนะครับ แต่จะมีข้อด้อยตรงนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนรีบทำอะไรขนาดนั้นเขาเป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับก็ไม่ได้ช้ามากอันนี้คือเรื่องของการทำงานนะบุคลิกภายนอกคนเล่นนี้น่าจะเป็นคนที่ดู อบอุ่น ดูดีอ่ะดูเป็นคนที่ดูมีภูมินะครับดูแล้วก็เป็นคนพอมีเลขสองเพิ่มมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ มีรอยยิ้ม ในบุคลิกภายนอกนะครับก็ดึงดูดคนค่อนข้าง เป็นในแนวทางน่าเชื่อถือซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะแบบว่าน่ารักจะหล่อสวยก็มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผมมองว่ามันก็ดูน่า คือผู้ชายมันก็เป็นทรงแบบเนี้ยนึกออกไหมมันทรงดูน่าเชื่อถือนะครับดูน่าอบอุ่นดูอิ่มๆนะครับ ส่วน วิธีการตัดสินใจนะครับมันมี2อย่างด้วยกันมันมี2มุมนะสำหรับผมในเลขกลุ่มนี้อย่างแรกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาข้อดีก่อนก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจอะไร มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะครับเขายึดมั่นในสิ่งที่เขามองแล้วเขาคิดแล้วเขาจะทำมานำเสนอเนี่ย จะทำอะไร เขายึดมั่นมากมันทำให้คนอยู่เนี่ยเชื่อใจได้เลยว่าเขาคิดมาอย่างดีแล้วเขาคิดมาอย่างดีแล้วอย่าง รอบคอบแล้วล่ะนะครับเต็มที่เลยล่ะเพราะมี15นี่ก็ปกติแล้วแล้วพอมี25ปุ๊บเขารู้เลยว่ามันจะต้องยังไงอะไรยังไงเขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับแต่ข้อด้อยก็คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพอยึดตัวเองสูงสูงมากเนี่ย ถ้าใครแบบ รีบๆหรือใครแบบหาเหตุผลอะไรที่มันแบบ คนคนนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันต่างไปมันแบบเอ๊ะมันเหตุผลไม่พอนะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่เชื่อ ถ้าจะไม่เชื่อเอาซะเลยนะครับเพราะว่าถ้ามาแบบว่าไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีแนวทางในไม่มีมุมมองที่ชัดเจนเนี่ย เขาก็จะไม่เชื่อเลยนะครับออกแนวแบบค้านๆซะด้วยซ้ำ <laughs> ออกแนวแบบค้านๆเลยแบบเนี่ยแหละที่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมมีเลขกลุ่มที่แบบแนวคิดแบบละเอียดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นหลักเป็นเกณฑ์มากๆเนี่ย มันถึงมักจะได้มีเหตุโต้เถียงกับคนอื่นตลอดคือแล้วไม่ใช่ว่ามันว่าจะเถียงทุกคนนะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไปเจอคนที่มีเหตุมีผลพอมีหลักมีเกณฑ์แน่นอนเหมือนกันแล้วก็มีเหตุผลที่มากกว่าเขาแล้วก็มีรูปแบบนามธรรมที่จับต้องได้ว่าโอเค งานเป็นแบบนี้แบบนี้นะแนวคิดมันต้องแบบนี้แบบนี้นะแล้วมีอะไรที่แบบสอดคล้องหาคำตอบให้เขาได้เขาถึงจะยอมนะ ซึ่งมันดูค่อนข้างจะลำบากถ้าเกิดว่า มันต้องแต่จริงๆผมก็มองว่ามันก็เรื่องปกตินะของคนที่แบบมีความยึดมั่นตัวเองสูงๆเราก็ต้องมีแนวทางที่แบบ ทำให้เขารู้ว่าเราของจริงนะเราไม่ใช่ของปลอม แน่นอนคนที่บอกว่าถ้ามี25แล้วจะเถียงเขาเถียงเพราะอะไรต้องดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรามีเหตุผลไปคุยกับเขาไหมถ้าเราไม่มีเหตุผลแน่นอนเขาก็ต้องเถียงถูกไหมเพราะคนที่มันยึดมั่นในตัวเองสูงนะครับนี่คือข้อด้อยนิดๆหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ข้อดีก็คือแน่นอนแหละตัดสินใจอะไรก็ ชัดเจนดีนะครับอ่ะคราวนี้ เอาเรื่องการเงินก่อนเพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนถามแน่ๆเรื่องความรักนะครับ เอาเรื่องการเงินก่อนคนคนนี้ หาเงินได้ค่อนข้างจะ เรียกว่ามีรูปแบบที่ชัดเจน เหมือนการทำงานเหมือนกันอะไรพวกนี้แหละครับเหมือนการทำงานก็คืออุ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ขออภัยนะครับเหมือนการทำงานเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะตั้งใจจะหาเงินแบบไหนเขารู้ว่ามันจะต้องมาแนวไหนอะไรยังไงพวกนี้เขาก็จะ หาไว้ นะครับคือเขาจะหามองช่องทางไว้แล้วเขาก็ค่อยๆไปทำ พอได้ทำงานแบบว่าถ้าได้ช่องทางหาเงินเขาก็ทำเต็มที่พอเขาทำเต็มที่ปุ๊บมันก็เลยมีรายได้เข้ามานะครับเลขพวกนี้มันเด่นเรื่องของการทำงานพองานดีเงินก็ตามมานะครับแล้วผมมองว่า ถ้าเป็นเรื่องหาเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ที่มันจะเด่นกว่านั้นคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้ว่าจะต้องทำอะไร พอเขารู้ว่าต้องทำอะไรเขาก็รู้ว่าต้องจ่ายอะไร คือกลายเป็นคนไม่ได้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแต่ถามว่ามีใช้จ่ายบ้างไหมก็มีบ้างครับแต่ว่า ถือว่าน้อยมากในถ้ามุมเทียบกับเลขอื่นที่มันเป็นเลขใช้จ่ายเยอะๆอันนี้คือเขาค่อนข้างจะ มัธยัสถ์เลยล่ะถ้าเทียบกับเลขที่ใช้จ่ายเยอะๆนะแต่ถ้าเทียบกับเลขที่แบบเก็บออมเก็บอะไรด้วยกันเนี่ยผมมองว่าเขาก็อยู่ในระดับที่เก็บเงินได้เลยนะครับเลขที่แบบเก็บเงินเด่นๆก็กลุ่มเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับก็กลางแต่ว่าเงินเรื่องหาเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่เรื่องเก็บเนี่ยโอเค นะครับ เรื่องที่น่าจะสนใจก็คือ เรื่องความรักนะครับเรื่องความรัก15 15เนี่ยมองมุม15ก่อนนะก่อนจะมา52ก่อนที่ไปรวมกลุ่มกัน15เนี่ยเป็นเลขคู่ที่เกี่ยวกับการใช้สติปัญญาแต่ว่า มีอาจารย์หลายๆท่านหรือว่า ตำราหลายๆสำนักมักจะเขียนว่าเลขคู่นี้มีความด้านความรักเนี่ยมักจะมีความสุขสดชื่นสมหวังเสมอ เหตุผลมันก็มาจากที่ว่าเขาเป็นคนมีเหตุมีผลไง ถ้าเราคำว่าความรักกับเหตุผลบางทีมันก็อาจจะดูไม่เข้ากันแต่ว่าเวลาเรา ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าใจว่า คู่ของตัวเองเป็นอะไร แล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมามองแล้วก็มาคุยกันมาปรับความเข้าใจกัน เลขพวกนี้เลขคู่นี้จึงสะท้อนว่าคนคนนี้เขาดูแลความรักได้ดีเหมือนต้นไม้ใช่ไหมล่ะความรักเขาเรียกว่าความรักเหมือนต้นไม้คนเลข15เนี่ยมักจะดูแลได้ดีถึงว่ารดน้ำตลอดรู้ว่าเอ้ยมันขาดอะไรปุ๋ยตรงไหนอะไรเงี้ยอันนี้ผมมองในมุมนี้นะครับให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมองว่ามันเป็นเลขที่เด่นเรื่องของความรัก15นะส่วน25อันนี้มองตัดออกไปก่อนนะแล้วค่อยมารวมกันทีหลังนะครับ25มันมี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกที่เขาบอกว่านารีอุปถัมภ์อันนี้ผมเคยพูดในหลายคลิปแล้วว่าเลขคู่เนี้ย มันมีคนเขียนว่านารีอุปถัมภ์ไง เขาแค่เปรียบเปรยให้เข้าใจว่า ผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่แล้ว เพราะว่าอะไรนะครับเขาถึงนารีถึงอยากจะไปแบบช่วยเหลืออุ้มชูอะไรอย่างเนี้ยหนึ่งเลยบุคลิกของคนเลขนี้ที่ผมเขียนในบทความคือเขาเป็นคนเป็นนักสู้ผู้มุ่งมั่นเขาพยายามทำตัวให้เป็นผู้นำอยู่เสมอ ผู้นำที่จะดูแลนู่นดูแลนี่ดูแลนั่นขยันทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา ทำให้คนแบบเนี้ย ผู้หญิงที่ไหนก็ชอบนึกออกใช่ไหมครับที่ผมเคยเล่าให้ไปฟังว่าเอ้ยผู้ชายที่มีเลขเนี้ยส่วนใหญ่เราบางทีได้ไปอ่านว่านารีอุปถัมภ์แล้วตัวเองก็แบบว่าเอ้ย เฮ้ยซื้อมาใช้ดีกว่าเดี๋ยวนารีอุปถัมภ์เองไม่ใช่ครับ <laughs> เลขบอกแนวทางก็คือพอเป็น25ปุ๊บคุณก็ขยันขึ้นมาคุณก็แบบอยากจะแบบ คือไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำคือช่วงเวลาที่คุณได้ใช้เลขนี้แสดงว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หลายๆอย่างเพื่อจะทำให้ตัวเองนี่มีความมั่นคงมีความรับผิดชอบเยอะอะไรพวกนี้คุณทำหมดทุกอย่างหลายคนที่เอาไปใช้ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่นารีอุปถัมภ์แล้วทำไมกูเหนื่อยจังวะ <laughs> นี่แหละนี่แต่ความเป็น25พอตัวเองรู้สึกแบบ ขยันขยันมากก็คือมันไม่ใช่แนวที่เราคิดว่าเอ้ยอยู่เฉยๆแล้วจะมีคนมาช่วยนะมันเป็นมาจากตัวเราเองว่าเราเป็นคนขยันเราเป็นคนมุ่งมั่นเราเป็นคนตั้งใจเราเป็นคนดูแลเราเป็นเหมือนถ้าเป็นผู้ชายก็ประมาณ Family Man อะพอเป็น Family Man ปุ๊บเอาแล้วไปไหนมาไหนก็ไปไหนไม่ได้ก็คือคิดถึงแต่คนที่บ้านคิดถึงแต่ลูกคิดถึงแต่เมีย อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแหละเพราะฉะนั้น ภรรยาหรือว่าแฟนคนรักก็จะรู้สึกแบบ น่าทนุถนอมคนเนี้ยนะครับ นี่คือที่มานะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจว่ามันไม่ได้อุปถัมภ์เพราะว่ามีเลขนี้นะมันอุปถัมภ์เพราะสิ่งที่คนสะท้อนออกมาว่าแนวทางเป็นแบบนี้ส่วนผู้หญิง มองกลับกันนะครับคือสังคมเราอ่ะผมมองภาพกว้างๆว่าสังคมบ้านเราอ่ะมันเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหลื่อมๆอยู่นิดนึงผู้ชายผู้นำผู้หญิงผู้ตามนะครับแต่นี่มันยุคใหม่ อาจจะมีบ้างที่ผู้หญิงตอนนี้เขาก็เริ่มแบบมองว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันไม่ผู้หญิงแทบจะไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างเองเลยผู้หญิงจะทำอะไรก็ได้เหมือนผู้ชายคล้ายผู้ชายแต่แค่ร่างกายที่มันบอบบางและเป็นแนวทางที่มันดูนุ่มนวลกว่าแค่นั้นเอง นะครับแต่บางทีผู้หญิงบางคนเขา ก็ลุยกว่าผู้ชายนึกออกใช่ไหมมันก็มีแนวนั้นแล้วไอ้25เนี่ยมาสะท้อนแนวผู้หญิงแบบนั้นไง ผู้หญิงที่ทำอะไรเป็นแทบจะทุกอย่าง ทำอะไรเป็นแทบจะทุกอย่างแล้วก็ทำได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งผู้ชายก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนคนนี้ เขาไปชอบใครหรือเขาไป จะไปรักใครอะไรพวกเนี้ยเขาเลยเป็นคนจริงจังแล้วเขาก็ไม่ต้องพึ่งคู่ของเขาด้วยซ้ำ ว่าเรื่องการใช้ชีวิตแต่เขาพึ่งตัวเขาเองแล้วเขาเหมือนกับว่า เธอไม่ต้องเดี๋ยวฉันทำเองก็ได้มันก็จะกลายกันกลับกันเป็นเหมือนผู้ชายอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเลขเดียวกันไม่ว่าชายหญิงก็มีอาการเหมือนกันคือการเป็นคนรับผิดชอบขยันขันแข็งนะครับแล้วก็ ทำเหมือนแบบ กลายเป็นแม่ศรีเรือนอ่ะนึกออกไหมทำแทบทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบของสำหรับคนในครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นมุมมองสองมุมมองนะครับมุมมองแรกก็คือผู้หญิงยุคนี้มันก็ เขามองว่ามันไม่ต้องขนาดนั้นนี่มันก็ต้องแบ่งเบาภาระหรือว่าการที่จะมี สามีอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องให้สามีดูแลบ้างใช่ไหมล่ะเราก็ไม่ต้องทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยคือ อันนี้คือมุมมองแรกมันเหมือนแบบว่าเอ้ยทำไมต้องไปทำให้เขาอะไรขนาดนั้น ซึ่งคนเลข25เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนั้นคือทำแบบนี้ แล้วผมถามกลับว่าถ้าเป็นผู้ชายเขาชอบไหมแบบเนี้ยเขาก็ต้องชอบถูกไหม <laughs> โอกาสที่เข้ามามันก็เยอะกว่าอันนี้ผมเล่าก่อนที่จะไปพูดถึงอีกด้านหนึ่งนะ ก็คือมันมีตำราสมัยก่อนเนี่ย ที่ผมศึกษาตำราเก่าๆของไทยเขาจะบอกว่าถ้า จันทร์ตกในเรือนพฤหัสหรือพฤหัสตกในเรือนจันทร์เนี่ยก็แสดงว่า คนเลขนี้มีโอกาสผู้หญิงที่มีแบบเนี้ยนะครับมีเลขคู่เนี่ยสะท้อนในดวงชะตาก็จะเหมือนว่าจะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานสูง เพราะอะไรเพราะในยุคสมัยก่อนนั้นนะครับสมัยก่อนนู้นเลย ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องฝึกเราจะเดินดูตาม หนังตามซีรีส์อะไรก็ได้สมัยก่อนนะครับก็คือผู้หญิงก็ต้องฝึกให้ตัวเองเป็นทุกอย่างเพื่อให้เป็นดูแลครับคือเพื่อจะให้ได้มีสามีที่ดีเพื่อให้ได้มีแบบ คือ ผู้ชายในยุคก่อนเนี่ยชอบจะเลือกผู้หญิงในลักษณะที่ครบครันนึกออกใช่ไหมครับเป็นแม่ศรีเรือนเต็มร้อยคือคุณต้องเย็บปักถักร้อยได้ทำกับข้าวได้ดูแลลูกได้ ปัดบ้านปัดกวาดเช็ดถูอะไรทำเป็นทุกอย่างเลยแม้กระทั่งจริตเรื่องอื่นก็ต้องทำเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอทำเป็นแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่แบบ พวก เจ้าขุนมูลนายก็จะมาดูตัวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ มันก็เป็นในยุคนั้นผมว่าเลขนี้มันเป็นเลขของตามยุคสมัยแต่ว่าความหมายของเลขก็เหมือนเดิมก็คือคุณก็ต้องเป็นเหมือนเดิมแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงที่เป็นอะไรเยอะนะก็เป็นที่หมายปองของผู้ชายเหมือนกันแต่ว่ามันหาได้น้อย เพราะบางทีมันก็ไปตามยุคตามสมัยอะบางทีต้องกวาดด้วยเหรอต้องถูด้วยเหรอต้องอะไรใช้อย่างอื่นทำก็ได้นะซึ่งบางคนก็จะชอบแล้วบางคนก็จะไม่ชอบนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือปัจจุบันนะผมมองในมุมนี้คือถ้าผู้หญิงมีเลขนี้ก็แน่นอนแหละมันก็เหนื่อยมันก็ต้องทำอะไรให้คนอื่นเยอะแยะมากมาย มันก็เป็นไปได้ที่จะไม่ชอบมันก็เป็นไปได้ที่จะมัน เฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนี้นี่นะนะครับคือทำไมเราต้องแบบ ต้องทำให้สามีด้วยต้องทำให้แฟนด้วยต้องเอาไปทรัพย์สินเงินทองอะไรไปให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอมาก็คือที่ไม่ชอบมากๆก็คือ นอกจากเหนื่อยแล้วคือเป็นสายเปย์ นึกออกใช่ไหมเป็นสายเปย์ไปต้องดูแลคนรักอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็ดูว่าเขารักจริงหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองว่าเราชอบหรือไม่ชอบถ้าเราไม่ชอบก็คือแนวเนี้ยมันไม่ใช่แต่ถ้าเราชอบแนวเนี้ย เราเป็นคนแบบนี้แล้วมันก็ไม่แปลกนะครับ <laughs> มันก็ไม่แปลกก็แล้วแต่มุมมองเนาะพอมันรวมกันกัน15ปุ๊บทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเหมือนเป็น คนที่ดูแลคนอื่น อันดับหนึ่งอะ เหนื่อยไหมก็แล้วแต่ว่าชอบไหมนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าชายว่าหญิงนะผู้ชายก็เหนื่อยผู้หญิงก็เหนื่อยเหมือนกันอะ <laughs> ที่จะต้องดูแลแต่ถ้าเราเป็นแบบนั้นได้คนรอบข้างเขาก็คงมองเราว่า เราดูแลเขาได้นะ เหนื่อยครับไม่ว่าชายว่าหญิงผู้ชายก็นารีประถมใช่ไหม ผู้หญิงก็ถ้าผู้หญิงถ้าผู้ชายก็หมายถึงว่า นารีอุปถัมภ์เพราะคุณต้องเป็นแบบนั้นส่วนผู้หญิงก็เป็นบุรุษอุปถัมภ์คุณก็ได้นะนึกออกใช่ไหม เพราะใครเขาก็อยากได้คุณนะนึกออกใช่ไหมมันก็เป็นสองมุมครับแล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ นี่คือมุมมองที่บางทีก็บางคลิปผมไม่ว่างพูดนะแต่บางคลิปที่มันมาแล้วพูดได้อธิบายให้ฟังได้ก็อธิบายให้ฟังโอเคนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็มาเจอกันนะครับว่าเลขไหนอะไรยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ